ไพรัตบอกว่ามุมมองของอาจารย์มีอะไรบ้างที่ทำให้คนส่วนใหญ่ลงทุนโอ้โหไม่ประสบความสำเร็จ เยอะอ่ะคุณไพรัตผมว่าหลักๆคือ mindset อ่ะถ้าจำวันแรกได้นะบันไดสำคัญจำได้ปะความรู้ต้องมีก่อน คือต้องบอกแบบนี้นะ mindset อ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ทันทีนะ mindset ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยของโลกแห่งการลงทุนเนี่ยผมว่ามันเกิดจากการทำงานอะนึกออกใช่ปะมันต้องเกิดจากประสบการณ์อะแล้วค่อยๆหล่อหลอม mindset เราอะแต่คือหนึ่งคุณต้องมีความรู้ก่อนพอมีความรู้ปุ๊บคุณต้องลงมือทำอะลงมือทำงานหาข้อมูลหา data ใช่ปะหา information ใช่ปะจากนั้นเนี่ยคุณลองผิดลองถูกแล้วสุดท้ายมันจะ mindset คุณจะค่อยๆถูกตบเข้ามาอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยแต่ key point เนี่ยคุณต้องมี mindset ข้อนี้ก่อน mindset ข้อนี้สำคัญสุดไหมรัฐ mindset การไม่หาทางลัด คนส่วนใหญ่อยากจะหาแต่ทางลัดจริงปะทางลัดเนี่ยทางลัดหมายความว่าใช้เครื่องมืออะยกตัวอย่างนะ เช่นแอปพลิเคชันที่แบบเนี่ยกรองหุ้นง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย คือแหมการลงทุนนั้นมันง่ายขนาดนั้นก็ต้องรวยกันหมดแล้วสิวะใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยการหาทางลัดอะไรแบบเนี้ยหรือแบบมีไอเดียซื้อหุ้นก่อนปันผลอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
เพราะผมเองผมกำลังคิดว่าเออผมเองนี่ช่วงนี้คือเวลาในการศึกษาที่อาจารย์สอนการบ้านไปอะก็แทบไม่ค่อยมีเวลาผมก็เลยมองว่าเอ้ยแล้วเอ๊ะผมมันจะเข้าข่ายที่จะเข้าข่ายไม่สำเร็จตามที่อาจารย์เคยเกริ่นมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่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 คุณพัฒ ไม่จริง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 คุณพัฒไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นคุณไพรัตครับถ้าเรารู้สึกว่าเราอะมีเวลาจำกัดสิ่งแรกที่คุณไพรัตต้องคิดนะครับคือว่าเรามีข้อจำกัดอะไรมาเรียงไว้อ่ะโอเคเราเวลาเรามีข้อจำกัดผมจะบอกว่าการลงทุนเนี่ยทำงานเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่ว่าใครมีเวลามากทำเยอะใครมีเวลาน้อยทำน้อย key มีอยู่แค่นี้แต่ต้องทำ key คือการทำงานคุณไพรัต key คือการทำงานตามสิ่งที่เรียนไปไม่ว่าคุณจะเวลาน้อยแค่ไหนคุณยังต้องทำเวลาเหมือนเดิมคุณยังต้องทำงานเหมือนเดิมอันนี้คือ mindset ที่สำคัญมากๆเพราะอย่างนี้ถ้าคุณไม่ทำข้อมูลถ้าคุณไม่ทำงานแบบลงทุนเนี่ยความมั่นใจคุณจะต่ำมากพอความมั่นใจคุณต่ำก็เหมือนเดิมคุณจะไม่กล้า all in หรือต่อให้คุณซื้อหุ้นเยอะๆคุณก็จะแบบเกิดความกังวลตลอดเวลาใช่หรือไม่จริงป่ะจริงป่ะเออนึกออกป่ะคือคือพอคุณกังวลนะปัญหาตามมาคืออะไรรู้ป่ะพอคุณกังวลปุ๊บราคาหุ้นลง
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะแบบนอยละคุณจะนอยแล้วจริงป่ะเพราะแบบทำไมถึงลงวะคุณจะแบบกังวลน่ะนอนไม่หลับอ่ะเพราะแบบทำไมถึงลงวะนี่คือเงินเก็บทั้งชีวิตเลยนะเว้ยทำไมถึงลงวะแต่เราไม่หาคำตอบนี่ออกปะใช่ป่ะอ่านี่ออกปะคือสุดท้ายต้องบอกว่ามันคือการทำงานก่อนคุณคุณวิรัตทุกอย่างที่เราเห็นว่าตัวเลขมันผิดปกติหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไฟเอาอย่างเดียวหาความจริงเสมอโทรหา ไอ อาร์ แล้วทุกอย่างมันจะแบบมันจะปล่อยวางได้คุณไพรัตมันจะสบายใจมันจะแบบรู้เหตุผลทุกครั้งนะที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรก็แล้ว incident เกิดขึ้นเนี่ย ไฟเอาเสมอคุณท่องเอาไว้คำนี้ใช้ได้จนตายไฟเอาเนี่ยนะหาความจริง mindset ข้อนี้ก็สำคัญมากๆคุณเชื่อไหมว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดหุ้นเนี่ยล้มเหลวเพราะอะไรคุณไพรัตเพราะมันไม่หาความจริงผมแนะนำแนะนำอีกข้อหนึ่งนะมนุษย์เราเนี่ยเป็นฟองน้ำใช่ปะเราอยู่ใกล้อะไรเนี่ยเราก็ซึมซับสิ่งนั้นคุณเลือกสิ่งแวดล้อมให้ถูกต้องกันแล้วกัน